สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในวันที่ 4 เมษายนนะคะ ราคาทองคำในวันนี้นะคะก็ยังร่วงลงต่อนะคะจากเมื่อคืนนี้ โดยรับข่าวร้ายจากเฟดที่ไม่มี QE 3 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งข่าวนี้ก็รับมาหลายครั้งแล้วนะคะ ส่วน ข่าวที่ออกมาในช่วงบ่ายก็เป็นดัชนีภาคบริการของยูโรโซนนะคะ ซึ่งบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของยูโรโซนกำลังถดถอย ซึ่งนอกจาก ภาคบริการดัชนีภาคบริการของยูโรโซนแล้วก็มีดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการของเยอรมันนะคะ ที่ชะลอตัวลงมาที่ระดับ 52.1 นะคะ PMI ภาคบริการของฝรั่งเศสก็ ลดลงมา ที่ระดับ 50.1 นะคะ แล้วก็ของอิตาลีก็หดตัวลงเป็นเดือนที่ 10 ติดต่อกันแล้วนะคะ อยู่ที่ระดับ 44.3 นะคะ ราคาทองคำก็ดิ่งลงเมื่อเปิดตลาดในทางยุโรปนะคะ พร้อมกับค่าเงินยูโรแล้วก็ตลาดหุ้นนะคะ ข่าวร้ายในช่วงนี้ก็ยังมีค่อนข้างมากนะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์ที่แข็งขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจของยูโรโซนที่ยังย่ำแย่อยู่ ส่วน ในคืนนี้นะคะก็จะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศของสหรัฐนะคะ ในเวลาทุ่ม 15 นะคะ 3 ทุ่มก็จะมีดัชนีภาคบริการเดือนมีนาคม แล้วก็ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ เรามาดูภาพกราฟทางเทคนิคกันนะคะ ราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ทำแท่งแดงนะคะ candlestick แท่งสีแดงยาวนะคะ ถ้า บดบัง candlestick 2 แท่งก่อนหน้านี้ที่ขึ้นมาหมดเลยนะคะ แล้วในวันนี้นะคะก็ยังปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องสำหรับแนวรับนะคะ เราก็ยังมองอยู่ที่บริเวณเดิมที่เราเคยให้ไว้นะคะ ก็คือโลเดิม บริเวณ 1628 นะคะ บริเวณนี้นะคะ โลเดิมก่อนหน้านี้ ถ้าหากว่าบริเวณนี้ ลงมาแล้วยังไม่ rebound นะคะ ก็มีโอกาสที่จะลงไปต่อ ซึ่ง ก็อยู่ที่บริเวณ 1,612 นะคะ บริเวณนี้นะคะ แล้วก็แนวรับหลักก็คือที่บริเวณ 1,600 นะคะ ส่วนแนวต้านนะคะ ก็ยังมองที่ 1,647 นะคะ บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ถัดไป 1,661 นะคะ บริเวณนี้นะคะ ในช่วงนี้นักลงทุนที่เปิดลองไว้นะคะ อาจจะต้องซื้อเฉลี่ยเมื่อราคาปรับตัวลดลงมาบริเวณ 1,628 หรือว่า 1,612 นะคะ เพื่อหวังจะ rebound ในช่วงต่อไปนะคะ ที่บริเวณใกล้ๆ 1,650 นะคะ แล้วก็ใกล้ๆบริเวณ 1,660 นะคะ สรุปนะคะ แนวรับของเราก็คือ 1628 แล้วก็ถัดมา 1612 นะคะ ส่วนแนวต้านก็คือ 1647 นะคะ แล้วก็ถัดมา 1661 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ